เอาใจช่วยครับ อยู่ที่คนสุดท้ายครับ น้อง FM
FM เชิญครับ
สวัสดีครับ สูงยาวเขาดี ลักษณะสูงส่งอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 18 ครับ
18ยังเรียนอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ชั้นไหนครับ
เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ครับ
ปีหนึ่งนะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
สนทนาในกรุงเทพนี่เองนะ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับ
เพลงขอบคุณแฟนเพลงครับ
ของยอดรักสลักใจ
ใช่ครับ
ซ้อมมาดีไหมครับ
ก็ดีครับ
คิดว่านำอยู่10คะแนนเอาให้ขาดไปเลยไหมครับ
นะ
ครับจะทำให้เต็มที่ครับ เพื่อจังหวัดศรีสะเกษครับ
พร้อมนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงโดย FM ศรีสะเก
เชิญครับ
ษ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ข จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดา
เป็นคนแรกที่ได้5ไลค์ 10,000 บาทเลย
ไม่ได้เป็นเงาเสียงปะโท
เอากรรมการครับผมรับรองว่าคงจะรู้สึกดีแน่ๆผมเห็นรอยยิ้มจากกรรมการชัดเจนมากเลยต้นหอมจ๊ะ
พี่หอมพี่หอม
พี่ยังใจเต้นอยู่เลยอะค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรฮะพี่หอมฮะจะเต้นเรื่องอะไรฮะ
มัน อ่อนมันอ่อนนะคะ เหมือนกับ
ผมเห็นแล้วน้องอ่ะมายักคิ้วพี่หอมตั้ง 2-3 ครั้ง
พี่ถามก่อนเลยอันนี้มีผลกับคะแนนเมื่อกี้ยักคิ้วให้ใครคะ
พี่ครับ
ยักคิ้วพี่หอมคนเดียว
บวก10 คะแนน
เอาให้พี่หอมคนเดียวก็ลบคะแนนตรงนี้ซะเลย
ยังไง FM ยังไง
ยังไง
คือความจริงแล้วก็ให้ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกๆคนเลยครับ
เอาละยังไงก็ช่างเอาเป็นว่าพี่ชอบแล้วกัน
น้องมีค่ายเพลงรออยู่แล้ว จริงๆอย่างน้อยวันเนี้ยบรรลัยเรคคอร์ดรอน้องอยู่ครับ
เบอร์2เลยต่อจากคนแป้งเมื่อเช้านั่นแหละ
คน ไม่จะบอกว่า ร้องดีมากคือโดยปกติแล้วเวลาเราเห็นแบบน้องๆมาประกวดเนี่ยเขาจะต้องแต่งเต็มยศไงแต่วันนี้เขามาแบบลำลองแล้วแบบดูหล่อแล้วดูเท่แล้วดูแบบทำให้เพลงมันดูทันสมัยมากขึ้นขอบคุณมาก
นี่
ไม่ได้ยักคิ้วให้คน
ไอชอบตัวจริงน้ำตาจะไหลนี่ไอคนกลางนี่ยังไงว่ามา
คือ FM แบบหนูร้องได้ดีมากคือมันไปกระทุ้งแบบว่า
ตอบความจริงเลย
มันไปกระทุ้งต่อมน้ำตาอะไรแบบคือมัน เป็นเพลงที่พี่ชอบมากเลยนะคะของพี่แอลเนี่ยเพลงนี้แล้วมันจะหาคนที่แบบว่าร้องได้สมบูรณ์แบบแบบเนี้ย ยากเลยนะคะ แล้ว หนูร้องแบบว่าร้องออกมาได้ประทับใจพี่หาจุดที่จะตำหนิติหนูเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะลูกค้าไม่มีจริง
เอาว่าไงพอ
มาพี่ไก่
สำหรับน้อง คือมันยังอยู่ในการเคลิมเคลิมอยู่ เคลิมเคลิมอยู่คือ น้อง FM เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบสมบูรณ์แบบมาก ถ้าภาษาจีนมีคำหนึ่ง
ว่า
น้อง FM เนี่ยครบเครื่อง หลงจ้องห่ออาเตีย
พี่ภูมีที่ติไหมพี่ภู
ต้องขอชมครับว่าร้องได้สะเดาหัวใจมาก
แล้ว
คือฟังแล้วพี่แอลเลยผมเคยเล่นหนังกับพี่แอลนะครับ
บทขยี้ ครับ
ครับ
วันนี้ก็ยังคิดถึงเห็นจำรอยยิ้มแกได้อยู่ผมรู้สึกเหมือนพี่แอลเอาวิญญาณ มาใส่อยู่ในน้อง FM
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยนะ
หน้าเขาก็คล้ายๆพี่แอลตอนหนุ่มๆตอนวัยรุ่น น้องทำได้สมบูรณ์แบบครับที่จะเติมก็คือว่าประสบการณ์จะทำให้เขาเข้าใจว่าเวลาร้องแบบประกวดกับร้องออกมาจากความรู้สึกจริงๆเนี่ยมันจะลดความประณีตลง มันจะเป็นความ เรียบง่ายแล้วก็ถ่ายทอดออกมาสัมผัสได้มากกว่านี้แต่ณวันนี้อายุขนาดนี้ร้องได้ขนาดนี้ผมบอกตรงๆผมก็ทำไม่ได้
นี
นะครับ
่
เพราะงั้นต้องขอชมจริงๆ
ไอ้ต้องมา
ที่เหลือต้องรอฟังน้องหนุ่มอีกแล้วล่ะ
ผมบอกคุณอย่าเพิ่งเทใจนะเพราะว่าหนุ่มสิงห์บุรีนี่ผม
ยังไม่ใช่ว่าจังหวัด
กินน้ำแล้วกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วเดี๋ยวก่อน FM เดี๋ยวก่อน
ไม่เขาไม่แน่จริงเขาไม่อยู่ค่ายบางระจันหรอกคุณ ได้ฟังไปแล้วนะครับผมเชื่อว่ามีความรู้สึกหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือจะเป็นห่วงหนุ่มสิงห์บุรีหรือไม่เพราะ FM ศรีสะเกษทำดีเหลือเกิน และศรีสะเกษนำอยู่10
ทำไมล่ะ
คะแนนอาจจะเป็นผลก็ได้ ช่วงหน้ากลับมาครับคนสุดท้ายสิงห์บุรีครับ